สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อหลากสีอีกตัวหนึ่งค่ะ พอดีว่าเห็นสีของเขาเนี่ยสดๆดีสวยดีค่ะ ก็เลยจะมาทำ เสื้ออีกตัวหนึ่ง ทีนี้ว่าลายเนี้ยค่ะ มันจะถักไม่ยากนะ เป็นลายไหมพรมเส้นใหญ่ค่ะ ไหมพรมเส้นใหญ่ เราเอาเศษไหมของเราที่มีนะคะอย่างละนิดละหน่อยมาต่อกัน ทีนี้บุภา มีถัก เสื้อสไตล์แบบนี้หลายตัวแล้วค่ะแล้วก็ใส่แล้วสวยดี ก็เลยมีเศษไหมยังพอมีอยู่ค่ะ ก็เอามาถัก แต่อันนี้ไหมจะถักได้ไวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครถักหน้าหนาวเนาะกำลังหนาวอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถักด้วยลายนี้มันถักง่ายๆค่ะ ถักง่ายๆ คือถักไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็ ถักแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ แต่ของเขาเนี่ยทำแขนยาว แต่ของบุภาเนี่ยก็คือทำเป็นแขนสั้นค่ะทำเป็นแขนสั้น ตัวนี้จะเป็นลายถักที่ง่าย เดี๋ยวเรามาดูลายถักกันค่ะ เพื่อนจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เผื่อไปหาสีไหมนะ สีไหมที่ให้มันตรงกับตามแบบค่ะ นี่นะคะ ไหมที่ใช้บุภาจะใช้ไหมเส้นใหญ่นะคะ อันนี้จะมีเศษมันจะเป็นของ SC อันนี้ม้วนละไม่กี่บาทจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ สำหรับถักไหมพรมเนี่ยค่ะสำหรับถักหมวกถักเสื้อเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่เนาะ เข็มบุภาจะใช้เข็มเบอร์5ค่ะ เข็มเบอร์5เข็มเบอร์5เบอร์5เบอร์7อย่างเงี้ยค่ะ ที่บุภาซื้อไว้นะ เข็มเบอร์5เบอร์7ตัวนี้ ลายถักมันจะไม่ยากนะคะ ลายถักไม่ยากนั้น อันนี้ของบุภาถักก็ได้มาพอสมควรเกือบเสร็จแล้วค่ะ เกือบเสร็จแล้ว ทีนี้ บุภาก็ถักจากชายขึ้นไป ถักจากชายขึ้นไปนะคะ ช่วงไหนที่ไหมสีมันไม่มีบุภาก็จะใช้2เส้น อย่างสีฟ้าเนี่ยบุภาใช้2เส้น อย่างเงี้ยค่ะ สี อันนี้ของบุภานะคะ ต่อแขน ต่อท้องแขนออกมา10โซ่ คือจะทำเป็นแขนมันนะคะ ต่อท้องแขนออกมานิดนึง นี่นะคะ ต่อท้องแขนออกมาเพื่อให้มันแขนกระดิ่งนิดนึง คอปาดค่ะ คอปาด อันนี้ตอนที่ทำแขนในนี้ถักแผ่นหน้าแผ่นหลังนะคะ เนี่ยค่ะ2แผ่น พอเราถักรอบตัวขึ้นมาจนว่าเรา อันนี้บุภาจะไม่เอายาวมากนะคะ แต่ว่าไหมพรมรีดแล้วมันจะย้วยออกมาหน่อย ชายจะไม่ยาวมาก นี่นะคะ แขนก็ไปอีกสัก4รอบ 4รอบก็พอแล้วค่ะ 4รอบนะ ก็จะแขนตกนิดนึง ด้วยไหมนี่มันจะยืดอยู่แล้ว เพราะมันเป็นไหมพรมเส้นใหญ่ อันนี้นะคะ ที่เวลาเราถักเนาะ เวลาเราถักนะคะบุภาจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะตัวอย่างให้ดูนิดนึง เราขึ้นโซ่ของเราเนี่ยค่ะยาวๆแต่ว่าตรงถักฐานโซ่เนี่ยถักให้หลวมๆนะคะถักให้หลวมๆนะ ตรงฐานโซ่นะคะ ถักหลวมๆ อันนี้ลายมันจะไม่ยากค่ะลายไม่ยากอันนี้คนน้องมาใหม่ก็ถักได้นะแต่ว่าเราเล่นสีสัน เล่นสีสันให้มันสวยๆอย่างเงี้ยค่ะของบุภาในตรงชายบุภาจะสีเข้มแล้วก็ ตรง บ่านี่ก็จะสีอ่อนหน่อยพอเราได้ตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะเราก็3โซ่ แล้วก็เว้นมา1โซ่นะคะปัก แต่ตัวนี้ด้วยไหมมันเส้นใหญ่ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงจังหวะเดียวเลยค่ะ แล้วก็โซ่1ก็เว้น1โซ่ เว้น1โซ่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใช้เข็มเบอร์5นะคะไหมเส้นใหญ่ เราถักหลวมๆได้เลยค่ะเพราะอันนี้ มันจะเป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะถักได้ไวนี่นะคะ ใส่คือเอาเศษไหมหรือไม่ก็สั่งไหมม้วนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปดูตามร้านม้วนเล็กๆหลายๆสีเราอยากได้สีอะไรก็ เอามาถักสลับกันก็ได้ค่ะ บุภาว่ามันออกมามันก็สวยดีสี อันนี้สีสดเลยค่ะบุภา คือเป็นคนชอบสีสดๆอยู่แล้ว นี่นะคะ พอเราถักได้อย่างเงี้ยค่ะพอมันวนรอบเราก็เอามาชนกันอย่างนี้นะคะมาชนกันเป็นวงกลมนะ คือหรือใครจะถักโซ่แล้วก็ ต่อกันเลยก็ได้ค่ะอันนี้นะ ลายพื้นพอมาแถวที่2นะคะเราก็มาสับวาง พอมาแถวที่2นะ เราปักลงสับวางนะคะ 1โซ่ เนี่ย ลงสับวางแบบนี้ ถักสบายมือไปได้เลยค่ะถักไม่ต้องแน่นได้เลยค่ะถักรวมๆได้เลย เดี๋ยวรีดออกมามันจะสวยค่ะมันจะเป็นลายใหญ่ๆนะเป็นไหมใหญ่ๆคือถักวันเดียวก็เสร็จค่ะ ไม่ถึงวันก็เสร็จถ้าตัวไม่ใหญ่มากนะ เนี่ยค่ะ ไหมเนี่ยเรา อย่างนี้นะคะลายถักแค่นี้เองกลับไปกลับมาเราใช้สีละ2รอบใช้สีละ2รอบเนี่ยค่ะ พอสับวางกันแบบนี้ เดี๋ยวพอรีดออกมามันก็จะเหมือนตามแบบเลยค่ะแต่ว่าตามแบบเนี่ยเขาเล่นสีนะ เล่นสีว่าเอาสีโน้นสีนี้บุภาก็ มีไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้เส้นใหญ่อันนี้เป็นไหมพรมเส้นใหญ่ ถ้าเส้นใหญ่ ก็จะเป็นอันนี้ของ SC นี่ก็ไหมพรมเส้นใหญ่ หลายยี่ห้อนะคะที่ผสมกัน แต่ถ้าเป็นของ ตานกกระยางมันจะเป็นมันไหมมันจะเป็นมันสวยจะเป็นมันสีชมพูนี่ตานกกระยางค่ะเนี่ยค่ะ สีชมพูนี่ตานกกระยาง ที่ถักเป็นตัวอย่างนะ อันนี้ที่เป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดว่ามันไม่พอก็ใช้ไหมพรมเส้นเล็กเนี่ยค่ะ ไหมพรมเส้นเล็กเนี่ย บุผาก็ทับ มาเป็น2เส้นใช้ไหมพรมเส้นเล็กนี่2เส้นก็ได้ค่ะ มันก็จะเท่ากับเส้นใหญ่ อันนี้ให้มาดูตัวอย่างแบบคร่าวๆนะคร่าวๆนะคะสลับสีละ2สี สีจืดสีเข้มสีอะไรพอตรงคอเราเนี่ยค่ะเราก็ถัก พอมันเป็นคอปาดใช่ไหมคะเราก็ถักขึ้นไปอีกแล้วก็ ต่อตรงไหล่ต่อตรงไหล่นะคะเป็นตัวโซ่กลับไปกลับมาก็ได้ค่ะ มันก็จะเป็นคอปาดออกมาพอดีแล้วก็เก็บคอหน่อยหนึ่ง นะคะ อันนี้ลายแบบไม่ยากเนาะลายง่ายๆลายง่ายๆ เวลาถักสีก็ถ้ามีสีอันนี้บุภาใช้ ถ้าไหมมันไม่พออย่างเงี้ยค่ะไหมมันไม่พอบุภาก็จะใช้ ไหมพรมเส้นเล็กนี่แหละค่ะ2เส้น2เส้น ก็มาถัก2เส้นเนี่ยมาถักเอา สลับสีกันไปค่ะ อันนี้ตรงมุมแขนต่อโซ่ออกมานะคะเพื่อให้มันแขนโผล่ออกมานิดนึงก็เลยต่อโซ่ออกมา พอเราขึ้นเราก็มัดมันหน่อย ขึ้นเวลาเราขึ้นใช้3โซ่ค่ะใช้3โซ่อันนี้น้องมาใหม่ก็ทำได้นะคะน้องมาใหม่ก็ทำได้นะ อันนี้บุภาก็พันหัวเข็มแล้วก็สับวางลงตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันแรกอาจจะไม่ห่างกันนิดนึงตรงแขน เนี่ยค่ะสับวางกันไป ถักรวมๆได้เลย ถักเป็นสีพอรีดพอใส่ออกมามันก็จะสวยนะคะสีมันหวานนะ สีมันจะหวาน อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะเอาแบบไหนนะที่มาถัก คือลายผสมสีอย่างนี้ค่ะสีต่างจังหวัดเนี้ยไม่เป็นไรค่ะเราใส่ได้สีสดๆ แต่ไหมพรมมันจะอุ่นนะคะไหมพรมจะอุ่นถึงแม้มันจะเป็นตาข่ายเราใส่ซับในอีกตัวหนึ่งก็จะอุ่นอยู่ค่ะ แต่ถ้าเราอยู่กรุงเทพก็ต้องอยู่ในทำงานในห้องแอร์เนาะ ของบุภานี่ทำงานในห้องแอร์มันก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ร้อนมาก แต่มันเป็นตาข่ายค่ะมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ เนี่ยโซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ เราก็ถักอย่างนี้นะคะแบ่งอย่างนี้ แผ่นหน้าแผ่นหลังเนี่ยแผ่นหน้าแผ่นหลัง ถักทีละชิ้น แล้วก็ค่อยมาต่อตรงหัวไหล่ค่ะ แล้วก็เก็บคอนิดนึงเก็บขอบแขน ขอบชายแค่นั้นเองค่ะก็เสร็จแล้ว คืออันนี้มันจะ ง่ายค่ะมันจะง่ายถ้าน้องที่มาใหม่อย่างเงี้ยค่ะน้องที่มาใหม่นะ อยากจะถักเสื้อไว้ใส่เองก็ถักตัวลายแบบนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆก่อน เราหัดทำเป็นตัวเสื้อให้ใส่ให้ได้ก่อน แล้วพอ ตัวต่อไปเรารู้ลักษณะว่ามันต่อแบบไหนแล้วเราก็จะทำได้ง่ายค่ะ ทำได้ง่ายเนี่ยควักควักควัก แต่ว่ามันก็เริ่มไม่หนาวเลยเนาะเริ่มอุ่น หนาวไม่กี่วัน แต่ว่าของบุพาเนี่ยชอบถัก อันนี้ไหมสีฟ้านี่เหลืออยู่ม้วนเดียวค่ะก็เลย เอาข้างในแล้วก็ข้างนอก ก็ถือว่าเป็นสองเส้น ต้องคอยดึงใหม่นะคะ ดึงอันนี้ข้างใน ดึงไว้ก่อน ส่วนอันนี้ข้างนอก เนี่ยค่ะ ได้สองเส้นพอดี เพราะไหมเหลืออยู่ม้วนเดียวสีฟ้าเนี่ยค่ะสีฟ้าอ่อนเนี่ย ก็สวยดีสีอ่อนๆ คือลายนี้ไม่ยุ่งยากค่ะแต่ว่าตรงตัวที่ฐานเรานี่นะคะ ถ้าเราจะทำตัวใหญ่เราก็เอาเยอะหน่อยก็ได้ตัวใหญ่ แต่อันนี้ของบุพารีดออกมามันจะตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ไหล่จะตกๆนิดนึง อันนี้แต่ว่าตอนถัก ตอนโชว์อยู่นะคะมันจะดูไม่ใหญ่นะแต่ถ้าไปรีดมัน จะย้วยได้อีกเพราะว่าเราถักไหมพรมเราถักรวมนะคะเราถักรวมๆรวมๆตาใหญ่ๆ แต่เรามีใส่ซับในนะเป็นเสื้อสายเดี่ยวข้างในอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะใส่สวย อันนี้ยิ่ง สาวๆที่ไม่มีหน้าท้อง แบนๆใส่กับ กางเกงยีนอย่างเงี้ยค่ะสวยนะ เกงยีนเกงขาสั้น ใส่ลำลองไปไหนๆก็ได้นะคะมันก็ไม่ร้อนมากนะ เพราะมันเป็นตามันตาใหญ่อยู่นะคะไหมพรมไม่ใช่ตาเล็ก นะคะ เราก็ถัก พอถักฝั่งสีฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปถักอีกฝั่งหนึ่งสองฝั่ง ให้มันชนกัน แขนเราก็ กะเอาว่าเราจะเอาแขนกว้างไม่กว้าง อันนี้บุภาจะเอาแขนไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ บุภาจะต่อมาอีกสีหนึ่ง อันนี้สีฟ้าแล้วใช่ไหมคะก็จะต่อมาอีกสีหนึ่ง นะคะอันนี้ตรงท้องมันที่เราต่อ จะต่อขึ้นมาอีกสีหนึ่งก็เข้ากับอีกสองรอบก็จะเสร็จแล้วค่ะ นั่นนะคะ พอเราถักตรงลำตัวได้ขนาดไหนแล้วเราก็ ต่อ แบ่งถักเป็นแผ่นหน้า ถักเป็นแผ่นหลัง เมื่อได้2แผ่น ได้ความสูงของวงแขนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มาต่อตรงไหล่ เก็บคอก็เป็นอันเสร็จเก็บคอเก็บแขน นะคะ อันนี้เวลาเราถักนะ ลายนี้จะไม่ยากนะคะเนี่ยค่ะลายค่อม ลายง่ายๆแต่ว่า ใช้สลับสีนะ ถ้าไหมเส้นใหญ่ถักสวยนะคะลายนี้ เส้นใหญ่แป๊บๆเดียวอันนี้เข็มเบอร์5นะคะไหมพรมเส้นใหญ่ใช้เข็มเบอร์5ค่ะ พอทับวางตรงนี้แล้วก็มาเกี่ยว นี่นะคะมุม อย่างนี้เราใช้2รอบ เราก็มาถักอีก ใช้3โซ่ค่ะใช้3โซ่ อันนี้เราก็ มุมนี้เราก็เกี่ยวไปเลยไม่เป็นไรค่ะ ตรงแขนมันจะบานออกมาหน่อยนึง ก็จะพอดีกับที่เราใส่ นี่นะ พอดีถัก ยังไม่ถึงเกือบที่จะทำแขนให้นะ เดี๋ยวบุพาสมมุติว่าถ้าทำแขนนะคะทำต่อแขน แล้วต่อ นะถักนี้ไปหน่อย อันนี้เป็นลายเบสิกเลยนะคะลาย แต่ว่าถักออกมาสวยนะลายนี้ ตอนนี้ยังห่วงถักเสื้ออยู่ค่ะถักเสื้อให้เสร็จ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้มาลงคลิป ถักให้เสร็จเป็นตัวค่ะก็ได้หลายตัวแล้วแหละ ก็ได้เสื้อมาเพิ่มมาใหม่ 2-3 ตัว ไหมพรมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวบุพาถักชนรอบแล้วจะต่อตรงแขนให้ดูค่ะ ตรงแขนต่อกันนะ ถ้าไม่ต่อตรงแขนออกมานะคะมันก็จะเป็นแขนกระดิ่งนะคะ ถ้าไม่ต่อออกมาจะเป็นแขนกระดิ่ง อันนี้ใช้1โซ่นะคะพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลย ไม่ดึง2จังหวะเนี่ยค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลย จะดูเหมือนไว นะคะถักแป๊บเดียวก็ได้ใส่เสื้อ ก็เป็นตัวเสื้อได้อีกตัวหนึ่งเนาะ เอาสีชอบสีสดก็สีสดๆชอบสีอ่อนก็สีอ่อนๆมาถักสลับสีอะไรก็ได้ค่ะ ไว้ใส่เล่นๆ ติด ดึงไวไปหน่อย คือถ้าไหมเราถักมีเศษไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาทำเศษไหมนะ เอามาทำเป็นเสื้อสลับสีอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราถักหลายหลายชิ้นนะ ถ้าใครที่ถักเยอะเหมือนบุพาเนี่ยมันจะมีเศษไหมอยู่เยอะ เราก็เอาเศษไหมนะคะมาต่อบางทีอาจจะได้เสื้อหลากสี เพราะว่าสี อันนั้นหมดอันนี้หมดมาผสมปนเปกันก็พอใส่ได้อยู่ค่ะ อันนี้บุพาจะถักรอบนี้ให้เสร็จที่จะต่อตรงแขนให้ดูค่ะ เผื่อท่านผู้ชมที่มาใหม่นะทำเสื้อ จะได้ดูไปด้วยเลย วิธีต่อแขน ของบุพาก็จะต่อแขนแบบง่ายๆค่ะง่ายๆเพราะมันอยู่ตรงบ่าแล้วเนาะ มันก็สวยอยู่ อันนี้ทีมันเกี่ยวมาไม่ครบ2เส้นเราก็ถอยมานิดนึง นี่แหละค่ะ ทีนี้เราก็จะเอามาชน คือวงแขนเนี่ยบุผาดึง หลุด เดี๋ยวต่อให้ดูก่อนนะคะ นะคะแล้วก็สมมุติถักได้แผ่นหน้าแผ่นหลังเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวงแขน เราดึงแล้วจนแบบ โอเคมันได้พอแต่อันนี้ของบุปผายังไม่พอนะคะวงแขนนะยังเล็กอยู่บุปผาจะต้องขึ้นมาอีก2รอบแต่อันนี้ จะมาต่อ ไหล่ให้ท่านผู้ชมดูว่า เวลาเราเชื่อมต่อ ส่วนใหญ่บุปผาใช้2โซ่นะคะใช้2โซ่นะ ตรงต่อนะคะเกี่ยวไปฝั่งนี้ แล้วก็2โซ่กลับมาเนี่ยค่ะ ถ้าเกี่ยวอย่างเงี้ย ตามช่องนี้ค่ะจะง่าย2โซ่ มันจะได้เสื้อคอปาดที่แบบไม่ชิดคอมากจะสวยค่ะ เนี่ยนะ นะคะเราเชื่อมไปทีละช่อง อันนี้ตรงไหล่นะคะตรงไหล่ เดี๋ยวให้กะ สักพอประมาณก่อนแล้วค่อย จะบอก เราก็มาเช็คก่อน อันนี้ยังเข้ามาไม่ลึก มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงบ่าจะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้คอเนี่ย เราจะเอาปาด ถ้าจากวงแขนเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเอาเข้ามาเยอะหน่อย ต้องเอาเข้ามาอีกค่ะ อันนี้ยังไม่พอนะ ต้องเข้ามาอีก ใช้แบบนี้เกี่ยวเอาก็ได้นะคะเนี่ย แบบที่บุภาทำเนี่ยค่ะ เวลาเชื่อม ทำตรงไหล่นะ มันจะได้เสื้อคอปาดค่ะ ใช้2โซ่นะคะ เกี่ยวกลับไปกลับมา เราต้องมาร์กสองฝั่งนะคะว่าเราจะเอาประมาณเท่าไหร่นะ อันนี้ฝั่งนี้ เข้ามาประมาณนี้แล้วนะคะ อันนี้ยังเข้ามายังไม่ลึกมากเพราะว่าเราต่อแขนเข้าไปค่ะต้องเข้ามาอีก เอาเข้ามาอีก นี่นะคะตรงไหล่มันเห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ เวลาเราเก็บเข้ามาเนี่ยค่ะเราต้องนับจากปลายแขนนะเข้ามาจนถึงคอเนี่ยให้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะ ใช้2โซ่กำลังพอดีค่ะ ถ้าโซ่เดียวก็จะชิดไป2โซ่เนี่ยพอดี น่าจะได้แล้วแหละ นะคะ ถึงตรงนี้น่าจะได้แล้ว ก็อีกฝั่งหนึ่ง นะคะเราก็กะ แต่ในวงแขนของบุปผายังไม่พอนะ มันยังเล็กอยู่ค่ะ มันยังเล็กอยู่แต่ต้องไปรีดดูก่อน เผื่อจะได้เนี่ยค่ะเราก็ดึงจนสุดอย่างนี้นะคะดึงจนสุดนะตรงวงแขนนะ ดึงจน พอเราต่อเสร็จดึง ให้ดึงจนสุดนี่ค่ะพอรีดมันก็จะย้วยออกมาอีกนะเนี่ย อันนี้นะคะตรงวงแขนนะ เราค่อยมาเก็บข้าง ตรงไหล่นะคะเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะก็จะสวยอยู่นะเพราะมันอยู่ตรงหัวไหล่นะคะตรงเชื่อมต่อนะ ตรงเชื่อมต่อเนี่ยค่ะมันก็จะสวย แล้วเราค่อยมาเก็บคอเอา แล้วเราก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเข้ามา เวลานับอีกฝั่งหนึ่งค่ะนับอย่างเงี้ย นับอย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16ครึ่งอย่างนี้ หรือจะนับฝั่งนี้ก็ได้ถ้านับฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยนะคะ เราที่วิธีเชื่อมเราก็ค่อยมาเก็บคอหรือถ้าใครไม่เก็บคอก็ปล่อย เป็นด้นๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ นะคะเสื้อมันก็จะเป็นลักษณะ อย่างนี้ เดี๋ยวพอเราใส่มันก็จะพอดีค่ะพอเราใส่นะ เนี่ยค่ะพอไปรีดก็จะเป็นแนวอันนี้ปูผาต่อมา10โซ่นะคะ แต่ถ้าไม่ต่อมันก็จะเป็นตรงเลยก็จะแขนออกมากระดิ่งนิดนึง นะคะอันนี้มาหมายท่านผู้ชมดูว่าลายเนี้ยค่ะลองทำกันดูเนาะเศษไหมอันนี้ตัวไม่ยาวนี่ยังไม่ได้รีดนะคะ เดี๋ยวบุผารีดใส่แล้ว มาลงเป็นภาพปกให้ค่ะลงเป็นภาพปกให้นะ พอใส่แล้วออกมาเป็นตัวแล้วมาให้ดู นะคะด้วยลายที่แบบไม่ยากนะสับวางกันสับวางกัน อยู่ที่เรามีไหมสีไหนนะคะก็ลองทำกันดูนะลายนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นลายเสื้อง่ายๆใส่หลายๆสีค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ